หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ้าว เด็กๆถึงบ้านถึงถึงบ้าน เด็กๆถึงโรงเรียนปลอดภัยไหมคะ แล้ววันนี้เด็กๆเป็นไงบ้างคะ ปีหน้าไปอีกไหมคะ ไปกับน้องอนุบาลเอ้ยไม่ใช่สิ ไปกับน้องปสามเหรอคะ จ้า โอเค อ้าวใครจะบอกอะไรคุณแม่ว่าวันนี้ได้อะไรบ้าง ไหนไหนคนไหนตอบมา อายกมือขึ้นยืนขึ้นเลยอ่ะ ในความสนุกสนานแล้วไงอีกลูก เอาหนึ่งข้ออ่ะคนต่อไป ทำให้เรามีวินัยขึ้นใช่ไหมครับ อ่ะคนต่อไป ได้ออกกำลังกายออกกำลังกายยังไงแก้ม แก้มออกกำลังกายยังไงลูก กระโดดอ่ะพี่ พิษ พิก อะไรนะลูก ได้ฝึกการทรงตัว อ่ะลุกขึ้นเลยทีละคน ได้เกิดความสามัคคี อ่ะลุกขึ้นครับ ได้ความสามารถอะไรเนาะ สามารถทำไง ผ่านอะไรสามารถผ่านกิจกรรมได้ใช่ไหมลูก อ่ะคนต่อไป ฝึกความอดทนอ่าต่อไปหัวหน้า อ่าทำให้มีสมาธิดีขึ้น ใครจะตอบอีก เมมได้อะไรครับวันนี้เมมบอกว่าได้กินข้าวสามจาน อะไรนะครับเมม ได้สนุก อะไรอีก ใครจะดอกใครจะเป็นผู้กล้าอีก อายุ อยู่ได้อะไรอายุ
ได้ความคล่องแคล่ว
อะไรนะ
ได้ความคล่องแคล่ว
ทำให้คล่องแคล่วขึ้นอ่ะราชตะ เกิดความสามัคคีในหมู่คณะอ่ะอะไรอีกลูก อะไรนะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมลูกอ่าฝึกกล้ามกล้ามเนื้ออะไรบ้าง กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อแขน การทรงตัวที่หัว ทำให้ใช้หัวเกิดประโยชน์ ใช่ไหมยุ ไหนยุ นะไม่ใช่เกาหัวอย่างเดียวนะ อ่าโอเค
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอกร่วมกับเรอเปรี้ยวและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอ
เดินนะคะเดินนะเดินนะคะพยายามนะคะนะคะทรงตัวให้อยู่